สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับบอลมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นเจ้า Nissan March หนึ่งจุดสอง V นะครับ ปี สิบสามจุดสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ก็สำหรับคันนี้นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ บอลบอกก่อนคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ เจ้าของใช้เพียงแค่มือเดียวเท่านั้นนะครับ เอารถเพิ่งเข้ามาเลยบอลบอกก่อนคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถโมเดลปี สิบสาม ก็จริง แต่ว่าจดในปี สิบเจ็ด นะครับ เพราะว่าเป็นอารมณ์เหมือนรถค้างสต็อกนะครับ แล้วก็ขายในราคาส่วนลดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าพิเศษในวันนี้นะครับ เดี๋ยวบอลแจ้งราคาช่วงท้ายคลิปนะครับ มาดูภายในกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่งทิ้งรถเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวบอลพาไปชมกันนะครับ โอ้โห ให้ดูความใหม่ก่อน มันช่างใหม่และเล้าใจเหลือเกินโอ้โหดูเพดงเพดานนะครับ ใหม่จริงนะครับสำหรับคันนี้ก็สำหรับคันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาที่ออปชันด้านในนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ด้านนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ที่ว้าวเนี่ยนะครับ ไมล์มันแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ พวงมาลัยนะครับ ยังเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ก็มาส่วนตรงวิทยุมั่งนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้ว สวยๆเลย ตัวนี้ก็ยังเป็นในส่วนของเกียร์นะครับ ออโต้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ยังเป็นช่องเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับ ทั้งสองที่เลยทั้งบนทั้งล่างนะครับ ยังเชื่อมต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยจากช่องนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูคอนโซลกันว่าสวยแค่ไหนนี่นะครับ โอ้โห เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยพี่ๆนะครับ ดูครับ นะครับไปนะครับ ไปฟังราคากันสำหรับคันนี้ โอ้โหบอลบอกก่อนเลยนะครับ ใครไม่เอาพลาด อ่ะ มาดูแม็กกันอีกนิดนึง ตัวนี้เป็นแม็ก ที โอ อาร์ คิว นะครับ ก็สำหรับยางเป็นยางปี สิบแปด เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใช้กันยาวๆนะครับ ก็สำหรับเจ้านิสสันมาร์ชคันนี้นะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาหาบอลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง นะครับ บอลยินดีดูแลและให้คำปรึกษาอยู่นะ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ